สวัสดีครับ วันนี้ พบกับ ลุง เรียกว่าลุงหรือเปล่าวะ ไม่รู้อะแต่วันนี้เราจะมาเล่น เออไม่รู้อะแต่จะเล่นเกตนี่แหละ แต่ว่าไม่รู้อะนี่นะครับเกต skin นี้นะเอาเอาติดไม่ติด นี่ครับ skin Ranger นะฮะมาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะฮะ <laughs> โอเค ก่อนที่จะไปรับชมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ไปเริ่มกันเลยนะครับผม ปุ่ม พบกับโนรินะจ๊ะสม เฮ้ยเฮ้ยหวัดดีจ้าสุดยอดสุดเจน สุดหล่อแห่งบ่อขี้ มา เอ้ยยืนนิ่งทำไมอ่ะเพื่อน ไปเร็ว โอเค ตัวอะไรมันขาวๆวะนะ ไปไปไป เอ่อไม่ทราบว่าใครอยู่ในห้องนี้ครับ โอ้เพื่อนเพื่อนระวังไปหนีไปหนีไปหนีไป ระวัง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  ระวังนะระวัง เดี๋ยวโดนเซ็ตหยอดตุนโหสองโหใส่ไข่ นั่นน่ะผมไม่อยู่ เอ่อ ระวังนะครับ ระวัง มันไม่อยู่แล้ว เออสู้ๆนะเพื่อน เอ่อผมไม่ช่วยนะ โทษที ไหวเอออันแน่อันแน่อันแน่จะว้ามาใช่ไหมเนี่ย ทำเครื่องก่อนก็ได้ แป๊บนึงนะ ได้ยินเสียงเพลง ตึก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 กันเลยไม่รู้อะ เพื่อนทำไมเลือดเหลือนั่นน่ะ อะไรมันขาวจั๊วะเลยนั่นน่ะ ที่แน่ๆหลบก่อน มันมาแล้ว มันมาเอาโอ้ย It's raining taco มันมาแล้วโอ้ระวังนะ ระวังเพื่อน ระวังเพื่อน เพื่อนระวังอ้าอ้าว เพื่อนระวัง เพื่อนระวัง ชิบหายแล้วจะเหลือผมคนเดียวใช่ไหมเนี่ย โอ้ย เพื่อนเอ้ย ระวังนะเพื่อน I love you มันมาแล้ว กินโค้กก่อนไปครับ ไปครับ วิ่งครับ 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 อย่าอยู่เลยครับ วิ่งเลยครับ อย่าอยู่เลยครับผม มันมายัง มันมายัง มันมาแล้ว มันมาแล้ว ไอคนนี้ป่ามั่วจังเลย ว้ายไม่อยู่แล้ว ไม่อยู่แล้ว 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 เฮ้ย อีโง่ โอ้พุ่งก็มั่ว ไปแล้วไม่อยู่แล้ว ผมจะบล็อกโดนไหมเนี่ย หืม โอ้